Do it now. I pay my dues eye to eye. I never said it'd be easy. I never said it'd be sweet. Well, I confess my sins to you, but I never admit defeat. Confess to me in the face of fear.
ตอนนี้เราก็ได้น้ำมะพร้าวแล้ว <coughs> เดี๋ยวก็มาดูคันสุดขั้วของเรากันต่อ ก็จะประกอบไปด้วยเหล็กครับ เชื่อมเอาทั้งนั้นเลย ทั้งคันเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ ยางก็จะเป็นยางเหมือนเอ่อรถจักรยานนี่เองแหละครับผม ก็ระหว่างที่รอ
จากรถเข็นคันนี้ทำมาแบบ limited เลยนะคะท่านผู้ชม คือขนาดพอคุณยาย
Limited Edition ครับ
คุณยายเข็นได้คนเดียว ถ้าเป็นพี่ชินเข็นต้องก้มลงมาอย่างนี้
ของผมก็ก็อย่างที่เห็นนะครับตะกี้
ตัวโก่งตัวโก่ง
คันสุดขั้วของท่านแต่ละคนอาจจะเป็นเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เป็น Mercedes-Benz ที่มีเหล็กหนาๆ หรือว่ามีเป็นโครเมียมเคฟลาอะไรของคุณ
ถ่ายรายการ
แต่ว่าวันนี้
เรียนแล้วแข่ง
บางคนอาจจะมองว่าเป็นเศษเหล็กนะครับ
ช่องครัวค่ะ
แต่นี่คือเครื่องมือทำมาหากินครับ แล้วก็เป็นคันสุดขั้วของยายครับ
Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far. 'Cause I'm
เดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปทานอาหารฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ถือถือโอกาสสัมภาษณ์คุณยายไปด้วย
ผู้ชมคะในที่สุดเราก็ได้พักแล้ว ถึงร้านข้าวแล้วค่ะ มีเก้าอี้แล้ว ไปนั่งเถอะ
You can step to me. Didn't you see me walking through?
ค่ะ ตอนนี้ก็หลังจากช่วยคุณยายขายของเนอะเดินเหนื่อยกันมาต้องนานก็พาคุณยายมาพักผ่อนทานข้าวที่นี่ นั่งให้หายเมื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุยขายต่อ ก็คุณยายคะ เดินไกลเนี่ยเมื่อกี้เราเดินกันมาไกลมากเลยนะยูแบบเหนื่อยมากพี่ชินก็แบบเหงื่อแตกเลยอะคุณยายเมื่อยไหมอะแต่ละวันที่เดินเดินขายของอะค่ะ
ย้ายมาใหม่ <laughs> ยาย
ไม่เมื่อยเลยนะ
ยายชิน
ชินแล้วว่างั้น
ชินแล้ว
อ๋อเดินมานานเนอะใช่ไหมคุณยายบอกเดินมาสามสิบปีแล้วค่ะอืมแล้วคุณยายขายของแต่ละวันอะได้กำไรบ้างปะคะขายได้เยอะไหมวันหนึ่ง
จ้ะ ร้อยกว่าบาทบางทีทำหมดร้อยกว่าบาทก็กินไปวันนั้นจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ก็
ทำบุญมันไปวัดไป
ก็พออยู่ได้นะคุณยายเนาะ
ไปพออยู่ได้
แต่ก็มีเงินเหลือทำบุญบ้างว่างั้น
ทำบุญเล็กๆน้อยๆทำต่ำทำหนักสิบบาทเก้าบาทห้าสิบบาทอืม
นิดๆหน่อยๆ ครับก็พออยู่พอกินนะครับ ก็ก็มีเงินเหลือ เงินเหลือก็จะเอาไปทำบุญด้วย ยี่สิบบาท สามสิบบาท ก็แล้วแต่
Maybe we're just trying too hard, when really it's
แล้วรถคันนี้นี่คุณยายได้มายังไงคะ
เจ้าของร้านเจ้าของร้านทำให้
รถ เจ้าของร้าน
เจสุธีเจสุธี
เจ้าของร้าน ร้านสุธีครับก็คือเป็น
ร้านสุธีทำให้
เป็นคนที่คอยดูแลป้าแกมาตลอดนะครับก็
เออ ดูแลเฮามา
ก็ได้ทำรถ คันนี้ให้สั่งรถมา ก็คันสุดขั้วของเราวันนี้นั่นแหละครับผม
건들 건들 걷는 게 난 좋은데 왜 반대 반듯한 자세만을 원해. 내 꿈은 마이크
ตอนแรกคุณยาย แบกขายใช่ไหมหิ้วขาย
อืมแต่ก่อนใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วทำไมถึงเปลี่ยน
อืมทำไมถึงเปลี่ยน
มันเจ็บเนี่ยเจ็บตัวเจ็บแขนที่นี่ เป็นอย่างก็ไม่รู้ไปหาหมอพอร้านหมอหมอไม่โหมันก็ไปใกล้ร้านเนาะที่เป็นร้าน
อืมครับคุณยายก็บอกว่าเรา ไปหา คุณหมอนะครับก็ร้านใกล้ๆกันนั่นแหละ คุณหมอแกก็บอกว่า ร่างเกิดจาก เอ่อที่คุณยายหิ้วของหนักเกินไปทีนี้ก็แนะนำให้คุณยายเปลี่ยนมาเป็นรถเข็นหรือว่าอย่างอื่นน่าจะดีกว่าดีกับสุขภาพของคุณยายเพราะตอนนั้นปวดปวดหลังหรือว่าอะไรครับถึงไปหา
รถดีกว่า แล้วก็ปวดแขนด้วยใช่ปะ
ปวดแขน
ปวดแขนปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือถ้าไปหิ้วหนักอีกก็อาจจะแบบเป็นอะไรได้อย่างเงี้ยหมอเลยแนะนำให้ใช้รถดีกว่า
อืม ยายก็ขอบคุณคุณหมอ ที่เราทำดี
ขอบคุณคุณหมอเม่งหงด้วย ครับหลังจากที่คุณยายได้เอ่อมีอาการเจ็บหลังหรือว่าเจ็บแขนเนี่ยก็ได้ไปหาคุณหมอสรุปก็คือ ก็ต้องขอบคุณ เอ่อร้านสุธีนั่นแหละครับที่ เขาเรียกว่าเป็น มีน้ำใจให้กันคนไทยของเราตอนนี้พัฒนาด้านเทคโนโลยีไปไกลแล้วครับแต่ว่าจิตใจเราก็ยัง ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากมายต้องขอบคุณร้าน ร้านสุธีนะคุณยายนะ
ขอบคุณ
ครับผม
ใช่
เจ้าที่เหมือนกัน
บางทีมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนอะแต่แบบว่า แค่รถเข็นแค่เนี้ยแต่ให้คุณยายมาแล้วคือคุณยายเขาก็แบบ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเลยนะอืมแบบมาใช้ทำมาหากินเนาะ คุณยายรักรถคันนี้มากเลยใช่ไหมคะ
อืม
เป็นเหมือนแบบส่วนหนึ่งของชีวิตเลยใช่ปะ
อืม
คุณยายอยู่กับรถตั้งแต่กี่โมงนะแปดโมงถึงสองทุ่มอ่ะ
อืม
ใช่ปะอยู่กับมันตลอดเวลาเลย รักไหมคะ
อืม
รักมากแล้วถ้าสมมติว่ารถมันมีชีวิตอ่ะมันฟังคุณยายรู้เรื่องอ่ะคุณยายอยากบอกรถว่าอะไร
ขอบคุณขอบคุณ <laughs> ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม ยายก็เจ็บหัวเข่านี่ยายต้องอาศัยที่มันไป ถ้าเดินก็ ยายไปตรงบางอย่างมันเดินไป
ตอน ตอนนี้ก็เจ็บหัวเข่าอยู่
เจ็บจากที่
เขาก็เดินเขาก็ไม่ให้คุณยายเดินไกลใช่ไหมครับผม
อืม ก็มันจำเป็น ยายก็ต้องเดินยายก็ต้องเดินงานอย่างนี้
จำเป็นนะ แล้วคุณยายก็คือเดินอย่างนี้ทุกวัน
จ้ะ
ก็คือถ้าเกิดหยุดไปก็ไม่รู้ทำอะไรด้วยนะครับคุณยาย
อืมไปไม่รู้ทำอะไร
หยุดไปก็ไม่รู้ทำอะไรขาดรายได้
ขาดรายได้
ก็คือ
โรงเรียนมาแล้วค่าน้ำค่าไฟมา
ค่าน้ำค่า
เดือนหนึ่งก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักอาศัยเนี่ยแหละครับ
อืม
นี่ก็คือชีวิตของคนทำงานของเรา สรุปก็คือคุณยายหลังจากที่คุณหมอ ได้บอกให้เปลี่ยนมาเป็นรถเข็นแล้วก็ รถเข็นคันนี้ก็ทำให้คุณยายมีบ้าน นะครับผม
เข็นของขายของจนมีตังค์ไปซื้อบ้าน
แล้วก็ แล้วก็ส่งลูกเรียนด้วย
ในเรียนสูงมจบโรงเรียนเสร็จโรงเรียนในเวียงนี่
โรงเรียนอะไรนะ
ก็ไม่ได้เรียนสูงครับแล้วก็ก็
อืม
เงินที่ได้ก็คือได้จากรถเข็นคันนี้เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
In my head, instead of going under, 'cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head, instead of
ส่งลูกเรียนซื้อบ้านดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้จนตอนนี้ลูก
จบก่อนอันไอ้น้อยจบก่อนมันซื้อบ้านที่หลัง
โตแล้วใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ลูกคุณยายก็สามสิบกว่าแล้วครับแล้วแต่ว่า ก็ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานกรุงเทพ
ทำงานอยู่กรุงเทพตอนนี้คุณยายก็อยู่คนเดียว
ทำงานอยู่กรุงเทพ
ขายของเนาะไม่มีอะไรทำก็เดินขายของ
'Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head, instead of going under.
หลายคนดูเทปนี้ของคันสุดขั้วของเราวันนี้อาจจะรู้สึกสงสารคุณยายแต่
ดราม่านิดนึงเนาะ
หรือว่าสงสารพวกเรา <laughs> ที่เดินตามเหงื่อออกกันขนาดนี้แต่จริงๆแล้ว ก็คือ มันเป็น ถ้าเกิดคนเราทำอะไรไป ทุกวันทุกวันแล้วมันก็เกิดอาการอาการชินแล้วก็ จริงๆรู้สึกสนุกด้วยซ้ำนะครับ
ใช่
อืม
นานๆเราได้มาเดินอะไรอย่างงี้ดี
ดีกว่าอยู่เฉยๆใช่ไหมครับคุณยาย
จ้ะ
ใช่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เป็นการ
คืออย่างยูกับพี่ชินอย่างเงี้ยถ้าแบบไม่ได้มาเดินวันนี้ก็แบบนานๆทีป่ะจะได้แบบเหงื่อแตกขนาดเนี้ย
คือ
เออ
คือเรารู้ได้เลยว่าเราออกกำลังกายน้อยกว่าคุณยายเยอะ
ใช่คุณยายเดินนิ่งมาก
คุณยายอายุเจ็ดสิบ ผมยี่สิบเจ็ด
แข็งแรงมากไม่มีบ่นเลยแบบเดินเร็วแบบ
เหงื่อ
นะ
เดินเร็วมากครับจากจากเทปที่เราเห็นอยู่
มันชินนี่เหรอเนาะ
มันชินแล้ว
มันชินครับผม
มันเป็นอะไรที่คุณยายรักด้วยแหละใช่ไหมคะมีความสุขที่จะทำมันด้วยแหละเนาะ
อืม อืม
หลายๆคนนะคะที่แบบทำอาชีพทำงานนั่งอยู่ในห้องแอร์นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยกดคอมทั้งวันตากแอร์แต่อยากรู้ว่าแบบมีความสุขกับการทำงานมากเท่าคุณยายหรือเปล่าที่แบบอาจจะดูว่าคุณยายเหนื่อยมากเดินเข็นของเมื่อยตากแดดเหงื่อออกแต่คุณยายมีความสุขกับมัน น่าจะมากกว่าคนที่แบบนั่งไปวันๆกดคอมอยู่ในห้องแอร์ด้วยซ้ำ
เล่นแต่ Facebook น่ะพวกคุณน่ะ
<laughs>
ผมรู้แอบเล่นน่ะ เดี๋ยวเจ้านายเห็นเถอะ อ่ะ ไปช่วยคุณยายต่อดีกว่าครับโอ้ยก่อนอื่นขอบคุณร้านนี้มากด้วยครับร้านแซ่บคูณสอง
แซ่บคูณสอง
อยู่ด้านหลังมาร์คโฟเพลส อ๋อด้านหลังมาร์คโฟตรงถนนภูเก็ตนี่ครับ ขอบคุณร้านแซ่บคูณสองด้วยครับผมที่ให้ให้ใช้สถานที่ในการสัมภาษณ์คุณยายเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปช่วยคุณยายขายของกันต่อดีกว่าครับเดี๋ยวขาดรายได้
ขาดรายได้ ดูคุณชินนะคะ ตอนมามาอย่างหล่อใส่สูทด้วย แล้วตอนนี้ ร้อนไม่ไหวละ หนูนี่ ใส่ทั้งป้ายโฆษณาต้องมาถือสูตรให้คุณชายเขาอีก ไปละ
แต่จริงๆเลยนะ
แมนมากพี่ชินแมนมาก ดูห่างๆอย่างห่วงๆอะค่ะคุณผู้ชม พี่ชิน ดูอยากช่วยคุณยายตะโกนขายของอะแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำเย็นๆอะไรเงี้ยแต่ต้องพูดเป็นภาษาเหนือปะ
อ่ะ ต้องอู้กับเมืองครับอู้กับเมือง
อู้กำเมือง ยังไงอะพูดว่าอะไรอะ
คนอู้คน คนอู้บัดอย่าง
เนี่ยถ้าจะช่วยยายขายของบัจ้า
อู้อู้จะได้ดีครับคุณยายครับ สอนน้องคน
ไม่เป็น
น้องอู้เมียงอู้อย่างป้าน
โอ้โหกับอู้อู้
งั้น
น้องอู้บัดอย่างน้องก็อู้ไทยเลยอะน้อง
<laughs> คุณยายบอกถ้าน้องพูดไม่ได้พูดไทยอะไรครับ
เออ
ได้สอนอะอยากให้สอนอะ
อ่ะ เอาคำนี้แล้วกัน เอ่อ น้ำมะ เปล่าก็เจ้า
น้ำมะพร้าวกระเจ้า
เออ
น้ำมะพร้าวกระเจ้า
น้ำมะเป้าก็เจ้า
น้ำมะพร้าวกระเจ้า
เจ้า
เจ้ายาวๆอ่ะนิ่มๆวะ
เออ
น้ำมะพร้าวกระเจ้าอย่างเงี้ย
จะได้ครับคุณยายคำนี้ คุณยายหัวเราะครับ
เรียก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  น้ำมะพร้าวข้าเจ้าอย่างเงี้ยเหรอคุณยาย
ให้มาป้ากับเจ้า
น้ำมะพร้าวข้าเจ้า
อ่า
คุยจะกล้วยก็มีเจ้า
เก๊กฮวยเฉาก๊วยก็มีเจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
เย็นเย็นเจ้า
เย็นๆเจ้า
อืม
เจ้าเจ้า
คุณยายสอนแต่แรกก็จบ วันนี้คุณยายไม่มีลูกค้าเพราะว่าพวกเราเดินตามนี่แหละ ครับวันนี้เราอยู่ในร้านนิตยานะครับ ใกล้ๆกับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาแพร่ต้องขอบคุณร้านนิตยาด้วยที่ให้สถานที่ถ่ายทำอันนี้ ก็คือเป็นลูกค้าประจำของป้ากาบเลยใช่ไหมครับผม
ขาประจำของป้ากาบเลย
ค่ะ
ซื้อน้ำทุกวันเลยอยากสัมภาษณ์หน่อยซื้อน้ำป้ากาบมานานยังคะ
ประกาศขายกี่ปีแล้วคะมาเปิดสามปีแล้วค่ะก็ซื้อสามปีเลย
เปิดสามปีตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ครับผมก็
อ๋อ เขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
แซวกันแซวกันเล่นสนุกสนาน เข้ามาก็ยิงมุกใส่กันเลยสวยเฉย
สวยสวย
ประกาศจะไปไหน
โอ้ ประกอบไปไหน
เห็นไหมพี่เขายังสู้กล้องเลยป้ากาบอย่าอย่าเขิน
ไปไหน
สวยสู้สวยสู้
ประกาศถอดหมวก
นี่เราต้องสวยสู้กล้อง ทำไมถึงซื้อน้ำ เออทำไมถึงซื้อน้ำป้ากาบคะ
เออ
ก็ซื้อกินทุกวันก็อร่อยดี
ก็อร่อยค่ะ
เพราะประกาศน่ารัก
มาถึงที่เลย
ขอบคุณมาก
ปากหวานด้วยปากหวานด้วย
ขอบคุณมาก
ประกาศชอบชมก็เลยซื้อ
เดินเข้ามาสวยอ่ะใช่ไหม
เออสวยหนูสวยไหมป้า
สวย
สวย ทำไมป้าเสียงอ่อน
สวยทุกคน สวยทุกคนเนี่ยเจ้าของร้านก็ยิ่งสวยนี่เจ้าของร้านนี่นะ
สวยทุกคน ไปค่ะป่วยฮอนเด็กกันเนาะ
ว้าย
โอ้ล่ะ
สมาชิกอยู่ข้างหลังเต็มเลยแต่หลบอยู่ค่ะหลบอยู่
Seems like each time I'm with you, I lose my mind because I'm bending over backwards to relate. It's one thing to complain, but when you're driving me insane, well then I think.
โคโยตี้
ปุ๋ยแม็กท็อป
โคโยตี้
ปุ๋ยแม็กท็อป
โคโยตี้
ปุ๋ยแม็กท็อป
ปุ๋ยแม็กท็อปโคตรปุ๋ยแรงเต็ม max ผลผลิตระดับท็อปต้องไปซื้อแล้ว
ปุ๋ยแม็กท็อปใช้แล้วมี มีแววเศรษฐีฟันธง